ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีเด็กหญิงชื่อว่านิด เธอเป็นเด็กสดใสร่าเริง แต่มีนิสัยเสียอย่างหนึ่งคือชอบพูดโกหก บางครั้งเธอโกหกเพราะอยากให้คนสนใจ บางครั้งก็โกหกเพื่อหนีความผิด ระหว่างที่หนูนิดนั่งกินอาหาร ได้คิดขึ้นมาว่าจะโกหกแม่ จึงได้ไปหาแม่แล้วบอกว่าแมวทำแก้วน้ำตกแตกอยู่ในห้องครัว เมื่อแม่ได้เดินมาในห้องครัว ก็พบว่าแก้วน้ำไม่ได้แตก แม่ได้พูดว่านิดจ๊ะ การโกหกมันไม่ดี ถ้าลูกพูดโกหกบ่อยๆ วันหนึ่งจะไม่มีใครเชื่อคำพูดของลูกเลยนะ หนูนิดพยักหน้า แต่ในใจก็ยังคิดว่าไม่เห็นเป็นไรเลย แค่คำโกหกเล็กๆ วันต่อมาหนูนิดเห็นเงาดำๆคล้ายตัวเอง แต่ดวงตาใหญ่มาก สีแดงน่ากลัว เจ้าคือใครหนูนิดถาม เงาตอบว่าข้าคือเงาของคำโกหกของเจ้า ทุกครั้งที่เจ้าโกหกข้าก็จะโตขึ้นเรื่อยๆ หนูนิดรีบไปบอกแม่ว่าได้เจอเงาประหลาดที่พูดได้ แต่แม่กลับส่ายหน้าและพูดว่าแม่ไม่เชื่อหรอก หนูนิดคงโกหกอีกแล้วใช่ไหม หนูนิดพยายามบอกเพื่อนๆ แต่ทุกคนก็ไม่เชื่อ หนูนิดเริ่มเข้าใจแล้วว่าคำโกหกของเธอทำให้ไม่มีใครเชื่อเธออีกต่อไป คืนหนึ่งหนูนิดกำลังจะนอนแต่เงาดำก็ปรากฏขึ้นมาอีก หนูนิดตะโกนว่าหนูขอโทษ หนูจะไม่โกหกอีกแล้ว ทันใดนั้นเงาดำก็เริ่มเลือนหายไป ตั้งแต่นั้นมาหนูนิดเลิกพูดโกหก เธอพูดความจริงเสมอ และในที่สุดทุกคนก็เริ่มกลับมาเชื่อใจเธออีกครั้ง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคำโกหกก็เหมือนเงายิ่งพูดบ่อยมันก็ยิ่งใหญ่ขึ้น ถ้าเราชอบโกหก วันหนึ่งจะไม่มีใครเชื่อเราแม้ว่าเราจะพูดความจริง ความซื่อสัตย์จะทำให้เราเป็นที่รักและได้รับความไว้วางใจจากผู้อื่น